Crime Fiction จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่ นิยายอาชญากรรมหรือว่า Crime Fiction นะครับเป็นประเภทนิยายที่อ่านเท่าไหร่แล้วเนี่ยก็ไม่รู้สึกเบื่อเลยเพราะเนื่องจากว่าเป็นเรื่องราวที่มาพร้อมกับเนื้อเรื่องที่ลึกลับชวนติดตามและหักมุมจนสร้างความประหลาดใจให้กับคนอ่านอยู่เสมอเลยล่ะครับและเมื่อพูดถึงนิยายแนวอาชญากรรมชื่อตัวละครที่ใครหลายคนมักจะนึกถึงก็คงจะเป็นนักสืบอย่างเชอร์ล็อกโฮมส์ซึ่งทุกคนทราบหรือไม่ครับว่าประเภทของนวนิยายอาชญากรรมเนี่ยไม่ได้มีเพียงประเภทที่จะเล่าเรื่องราวของนักสืบเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะวันนี้ทาง Book Corner นะครับก็เลยจะพาทุกคนไปทำความรู้จักนิยายอาชญากรรมรวมไปถึงวิวัฒนาการและประเภทย่อยต่างๆของนิยายแนวอาชญากรรมซึ่งก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ นิยายอาชญากรรมคืออะไร ก่อนอื่นนะครับเราก็มาเริ่มกันที่ความหมายของคำว่านิยายอาชญากรรมกันก่อนเลย นวนิยายแนวอาชญากรรมนะครับเป็นเรื่องราวที่สร้างขึ้นมาโดยมีเนื้อหามุ่งเน้นไปที่การก่อเหตุอาชญากรรมและมีการสืบสวนหรือว่าไขคดีปริศนาในเรื่องไม่ว่าจะเป็นนักสืบมืออาชีพหรือว่านักสืบมือสมัครเล่นซึ่งหัวใจหลักของนวนิยายแนวอาชญากรรมนะครับก็คือความลึกลับที่เต็มไปด้วยปมปริศนาความเชื่อมโยงคดีต่างๆความไม่กล้าตัดสินใจของตัวละครเอกและการคลี่คลายปมปัญหาภายในเรื่องนั่นเองครับซึ่งถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของนวนิยายอาชญากรรมแล้วนะครับคงจะต้องเริ่มเล่าตั้งแต่สมัยโบราณของฝั่งตะวันตกเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้วนะครับจุดเริ่มต้นของนิยายอาชญากรรมเนี่ยเริ่มตั้งแต่สมัยโบราณเมื่อประมาณ 429 ปีก่อนคริสตกาลเลยล่ะครับโดยละครโศกนาฏกรรมที่มีชื่อเสียงนะครับอย่างเรื่องโอดิพุสไทรานุสของซอโฟคิสนักเขียนบทละครชาวกรีกโบราณโดยบทละครโศกนาฏกรรมของเขานั้นนะครับมีเนื้อหาที่เกี่ยวกับการสืบสวนและพิจารณาคดีนั่นเองครับโดยต่อมาในยุคกลางนะครับก็มีตัวอย่างงานเขียนแนวอาชญากรรมอาทิเช่นเรื่องสั้น The Tea Apple หรือ The Tale of the Murder Woman ซึ่งเป็นเรื่องสั้นที่มาจากหนังสือรวบรวมนิทานพื้นบ้านนะครับที่เล่าขานสืบต่อกันมาในบริเวณตะวันออกกลางและเอเชียใต้โดยมีชื่อเรื่องว่าพันหนึ่งราตรีหรือที่พวกเรารู้จักกันนะครับในชื่ออาหรับราตรีนั่นเองครับ ศตวรรษที่ 19 ต่อมาในศตวรรษที่ 19 นะครับ เอ็ดการ์ อลันโป นักเขียนชาวอเมริกันที่ได้รับขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งรหัสคดี ก็เป็นบุคคลที่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนนิยายอาชญากรรม ทั้งในอดีตและปัจจุบัน โดยผลงานเรื่องสั้นที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ ก็มีอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียว อาทิเช่น The Murder in the Rue Morgue The Mystery of Marie Roche The Purloined Letter และ The Goldbug เป็นต้นครับ ซึ่งผลงานเหล่านี้นี่เองครับ ก็ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นบุคคลที่ทำให้อาชญานิยายเริ่มแปรเปลี่ยนมาเป็นนิยายนักสืบ เนื่องจากมีการนำเอาเหตุผล ตรรกะ และความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สอดแทรกเข้าไปในโครงเรื่อง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้เองยังส่งผลให้รูปแบบของนิยายอาชญากรรม กลายมาเป็นปมปริศนาที่ผู้อ่านเนี่ยต้องหาคำตอบไปพร้อมกับตัวเอกภายในเรื่องอีกด้วยครับ ซึ่งในช่วงปีคศ 1868 นะครับ นักเขียนชาวอังกฤษอย่างวิกกี้คอรินเนี่ยก็ได้ตีพิมพ์ผลงานชิ้นเอกอย่างเรื่อง The Moonstone ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นนวนิยายนักสืบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องแรกแห่งปีคศ 1868 เลยทีเดียวครับ โดยหนึ่งในสถานการณ์สำคัญของประวัติศาสตร์นิยายอาชญากรรมนะครับ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ก็คือการวิวัฒนาการของนิยายอาชญากรรมประเภท Locked Room Mystery ซึ่งในช่วงปีคศ 1886 นะครับ เซอร์อาเธอร์โคนันดอยเนี่ยได้ผลิตผลงานเขียนเรื่อง A Study in Scarlet โดยได้มีการนำเสนอตัวละครนักสืบอย่างเชอร์ล็อกโฮมที่เขาได้รับแรงบันดาลใจบางส่วนมาจากซีออกุสดูแปงตัวละครที่มาจากเรื่องสั้นของเอ็ดการ์ อลันโป โดยต่อมาในปีคศ 1887 นะครับ การปรากฏตัวครั้งแรกของเชอร์ล็อกโฮมเนี่ยได้ดึงดูดความสนใจของผู้อ่านได้เป็นจำนวนมากจากทั่วทุกมุมโลกเลยทีเดียวครับ ศตวรรษที่ 20 จนต่อมาในศตวรรษที่ 20 นะครับ นักเขียนชาวอังกฤษที่มีชื่อว่า G.K. Chesterton นะครับ ได้สร้างสรรค์ตัวละครอย่างบาทหลวงบราวน์ขึ้นมา โดยมีบทบาทเป็นทั้งนักบวชโรมันคาทอลิก และนักสืบมือสมัครเล่น แถมยังได้ปรากฏตัวในเรื่องสั้นนะครับ เป็นจำนวน 53 เรื่องอีกด้วย โดยในช่วงคริสตทศวรรษที่ 1930 กับ 1940 เนี่ย เรียกว่าเป็นยุคทองของนิยายแนวนักสืบเลยทีเดียว ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับ มีนักเขียนถึง2คนที่ได้รับขนานนามว่าเป็นราชินีแห่งนวนิยายอาชญากรรม อันได้แก่อากาธาคริสตี้และโดโรธีแอลเซเยอร์นั่นเองครับ และในขณะเดียวกันนะครับ ดาชิลแฮมเมตและเลมอนแชนเลอร์นักเขียนชาวอเมริกันนะครับ ก็ได้สร้างรูปแบบใหม่ของนวนิยายอาชญากรรมขึ้นมา ที่เรียกว่า Hardboiled Private Eye Fiction ซึ่งพวกเขานะครับได้สร้างภาพลักษณ์ของตัวละครนักสืบเอกชนที่แข็งแกร่งดุดัน และมีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นแซมสเปดของดาชิลแฮมเมตและฟิลิปมาโลของเลมอนเชลเลอร์ นอกจากนี้นะครับผลงานของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยทำให้เกิดประเภทย่อยรูปแบบใหม่ของนิยายอาชญากรรม ที่เราเรียกกันว่า thriller หรือว่านิยายระทึกขวัญนั่นเองครับ และต่อมานะครับนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงช่วงประมาณปีค.ศ. 1947 โลกก็ได้เข้าสู่ยุคสมัยของสงครามเย็นซึ่งเกิดการต่อสู้กันระหว่างสหภาพโซเวียตกับสหรัฐอเมริกาโดยทั้งสองฝ่ายนะครับต่างก็มีการส่งสายลับไปทั่วโลกเพื่อหาข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามซึ่งในตอนนั้นเองนะครับเอียนเฟลมิงนักเขียนชาวอังกฤษก็ได้นำแนวคิดจากสงครามเย็นนี้มาสร้างสรรค์นวนิยายแนวสายลับเรื่อง Casino Royale ซึ่งมีตัวละครเอกเป็นสายลับที่มีชื่อว่าเจมส์บอนด์นั่นเองครับ ต่อมาในสหรัฐอเมริกานะครับมาริโอ พูโซก็ได้ผลิตผลงานชิ้นหนึ่งขึ้นมาในชื่อเรื่อง The Godfather ซึ่งเป็นนวนิยายอาชญากรรมเกี่ยวกับมาเฟียชาวอิตาเลียนอเมริกันโดยมีจุดประสงค์เพื่อนำเสนอสภาพทางสังคมเศรษฐกิจและการเมืองหลังช่วงสงครามนั่นเองครับ ศตวรรษที่ 21 ต่อมาในศตวรรษที่ 21 นะครับช่วงเวลาแห่งการประสบความสำเร็จของนักเขียนนิยายอาชญากรรมเพราะเนื่องจากงานเขียนนิยายอาชญากรรมประเภทต่างๆนะครับได้รับผลตอบรับจากผู้อ่านเนี่ยเป็นจำนวนมากอีกทั้งนะครับยังติดอันดับชาร์ตหนังสือขายดีอีกด้วยตัวอย่างเช่นนิยายสืบสวนที่มาในธีมคริสเตียนและอิงประวัติศาสตร์อย่างเรื่อง The Da Vinci Code ของแดนบราวน์นั่นเองครับ ซึ่งต่อจากนี้นะครับผมจะขอพูดถึงประเภทของนิยายแนวอาชญากรรมให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ได้เข้าใจว่านิยายอาชญากรรมในแต่ละประเภทเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง โดยประเภทของนิยายอาชญากรรมนะครับได้แบ่งออกเป็นหลักๆดังนี้ ประเภทที่ 1 Detective Fiction ซึ่งนิยายประเภทนี้นะครับเป็นประเภทย่อยของนิยายอาชญากรรมและนิยายแนวลึกลับโดยที่ตัวเอกนะครับมักจะเป็นนักสืบที่มีทั้งนักสืบมือสมัครเล่นหรือว่านักสืบมืออาชีพโดยเนื้อหาของเรื่องนะครับมักจะเน้นไปที่การสืบสวนคดีฆาตกรรมซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับองค์ประกอบหลักของนิยายนักสืบเนี่ยมักจะประกอบได้ดังนี้ครับ 1. ช่วงเวลาเปิดตัวละครหลัก 2. เปิดตัวผู้สืบสวนหรือว่านักสืบ 3. เปิดตัวคู่หูของนักสืบ 4. รูปแบบการเล่าเรื่องที่บอกเล่าผ่าน2มุมมองที่แตกต่างกัน 5. ให้เห็นฉากที่จำกัด 6. เปิดเผยเบาะแสหรือเงื่อนงำ และ 7. การเฉลยปมนั่นเองครับโดยนิยายแนว whodunit นะครับก็เป็นหนึ่งในประเภทของนิยายแนวนักสืบที่จัดว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยชื่อเรียกนี้นะครับก็เกิดจากการเล่นเสียงจากประโยคคำถามนะครับที่ว่า Who has done it หรือว่าใครเป็นคนทำนั่นเองครับซึ่งตัวอย่างนิยายประเภทนี้นะครับที่เห็นได้ชัดเลยก็ตัวอย่างเช่นเรื่องราวนักสืบเชอร์ล็อกโฮมของเซอร์อาเธอร์โคนันดอยและเรื่องราวนักสืบแอลกูปัวโรของอากาธาคริสตี้เป็นต้นครับ ประเภทที่ 2 Locked Room Mystery ซึ่งนิยายประเภทนี้นะครับเป็นนิยายแนวอาชญากรรมที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า Impossible Crime หรืออาชญากรรมที่เหลือเชื่อ ซึ่งก็เพราะว่าเป็นอาชญานิยายนะครับที่มาในธีมของคดีฆาตกรรมในห้องปิดตาย โดยเรื่องราวนะครับมักจะเป็นการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในห้อง หรือว่าสถานที่ที่ปราศจากเบาะแสว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยสามารถเข้าหรือออกจากห้องได้อย่างไรนั่นเองครับ ซึ่งตัวอย่างนิยายประเภทนี้นะครับก็เช่นเรื่อง Murder on the Orient Express ของ Agatha Christie The Mystery of the Yellow Room ของกัสตงเลอลู
The Hollow Man
ของจอห์นดิกสันคาร์รวมถึง The Murders in the Rue Morgue ของเอ็ดการ์ อลันโปอีกด้วยล่ะครับ ประเภทที่ 3 American Hardboiled Detective Fiction ซึ่งนิยายประเภทนี้นะครับเป็นประเภทที่เน้นการพรรณนาถึงเรื่องเพศ ความรุนแรงออกมาแบบเรียบง่ายแต่มีพลัง โดยที่ตัวนักสืบนะครับมักจะเผชิญกับภยันอันตรายและความรุนแรงภายในเรื่อง โดยตัวอย่างนิยายประเภทนี้นะครับก็เช่นเรื่อง The Maltese Falcon ของ Dashiell Hammett หรือเรื่อง The Big Sleep ของ Raymond Chandler เป็นต้นครับ ประเภทที่ 4 Police Fiction โดยประเภทนี้นะครับเป็นนิยายแนวอาชญากรรมที่ตัวละครเอกของเรื่องเนี่ยทำหน้าที่เป็นทั้งนักสืบ แล้วก็ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หรือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองครับ โดยตัวอย่างนิยายประเภทนี้นะครับก็เช่นเรื่องกาหนมหระทึกของนักเขียนชาวไทยอย่างปราบ หรือเรื่อง Megan Set a Trap ของชาลส์ซินเนมงรวมถึงซีรีส์นักสืบคางะของฮิงาชิโนะเคโงะอีกด้วยล่ะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะรับชมคลิปเกี่ยวกับตัวละครนักสืบ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่าง ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถกดไปดูได้ง่ายๆเลยนะครับ ประเภทที่ 5 Forensic Crime Fiction ซึ่งประเภทนี้นะครับเป็นประเภทย่อยของนิยายอาชญากรรม ที่มีการผสมผสานกันระหว่างคดีฆาตกรรม กับการนำเอาหลักนิติวิทยาศาสตร์ มาเป็นเครื่องมือในการสืบสวนสอบสวน หาข้อเท็จจริงในคดี ซึ่งก็ตัวอย่างเช่น เรื่องพลิกศพ ตอนนักสะสมกระดูก นวนิยายสืบสวนสอบสวน แนวนิติเวชร่วมสมัยของนักเขียนนามปากกาเดซี่ หรือว่าเรื่องงานเขียนซีรีส์ชุดหมอเคสกาเพตาของเรจิเซียคอนเวลนั่นเองครับ ประเภทที่ 6 Legal หรือ Courtroom Thriller โดยนิยายประเภทนี้นะครับเป็นนิยายแนวอาชญากรรมที่ตัวละครเอกมีอาชีพเป็นทนายความ ซึ่งตัวอย่างนิยายประเภทนี้นะครับก็เช่นนิยายชุดยอดทนายนักสืบเพอร์รี่เมสันของเออร์สแตนลีย์การ์ดเนอร์เป็นต้น ประเภทที่ 7 Spy Fiction ซึ่งนิยายประเภทอาชญากรรมนี้นะครับตัวละครหลักของเรื่องเนี่ยมักจะทำหน้าที่เป็นสายลับให้กับหน่วยข่าวกรอง หรือว่าองค์กรใดองค์กรหนึ่ง โดยตัวอย่างนิยายประเภทนี้ที่ใครหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็เช่นเรื่อง Casino Royale นวนิยายชุดแรกของสายลับเจมส์บอนด์นะครับที่เขียนโดยเอียนเฟลมมิงนั่นเองครับ ประเภทที่ 8 Psychological Thriller ซึ่งนิยายประเภทนี้นะครับเป็นประเภทย่อยของนิยายระทึกขวัญที่มีองค์ประกอบของนิยายสืบสวนด้วย โดยที่ตัวเอกนะครับต้องไขความลึกลับ หรือว่าความขัดแย้งทางจิตวิทยาที่นำเสนอภายในเรื่อง โดยมีตัวอย่างเช่น เรื่อง Gone Girl ของกิลเลียนฟินและ And Then There Were None ของอากาธาคริสตี้เป็นต้นครับ ประเภทที่ 9 Crime Thriller หรือว่านิยายระทึกขวัญนะครับที่มักจะเป็นเรื่องราวของตัวละครหลักนะครับมีเหตุต้องไปเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้ก่ออาชญากรรมเองหรือในฐานะเหยื่อก็ตามครับตัวอย่างเช่นเรื่อง The Girl with the Dragon Tattoo นิยายระทึกขวัญนะครับของสติ๊กลาซอนเป็นต้นนั่นเองครับและถ้าถามว่าผู้อ่านได้อะไรจากการอ่านนิยายแนวอาชญากรรมล่ะ ซึ่งก็จะต้องขอบอกว่างานเขียนประเภทอาชญากรรมนี้นะครับสามารถมองว่าเป็นงานเขียนที่เป็นการแสดงออกถึงประสบการณ์ความคิดความรู้สึกความต้องการที่มีต่อสังคมซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับผู้อ่านหลายคนเนี่ยพบว่าการอ่านนิยายอาชญากรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าพึงพอใจอย่างมากทั้งในด้านอารมณ์และความรู้สึกเนื่องจากนะครับตอนจบของนิยายอาชญากรรมที่เหมาะสมเนี่ยไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามก็เป็นตัวแทนของโลกในอุดมคติของผู้อ่านที่มีการไขปมปริศนาต่างๆและได้รับการแก้ไขอย่างมีเหตุมีผลรวมถึงตัวอาชญากรนะครับยังได้รับโทษทางกฎหมายและนอกจากนี้นะครับนิยายอาชญากรรมเนี่ยยังช่วยให้ผู้อ่านรู้สึกผ่อนคลายเสริมสร้างจินตนาการและบรรเทาความวิตกกังวลอีกด้วยครับซึ่งโดยสรุปแล้วนะครับนิยายอาชญากรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นนิยายอีกหนึ่งประเภทนะครับที่น่าจับตามองรวมถึงยังเป็นสิ่งที่สะท้อนสังคมในประเด็นต่างๆให้ความรู้ความบันเทิงและจินตนาการ รวมทั้งยังได้ข้อคิดให้เรานำกลับไปปรับใช้อีกด้วยครับ สุดท้ายนี่นะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รู้จักกับนิยายแนวอาชญากรรมมากขึ้นรวมทั้งหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกได้สาระและความบันเทิงกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและก่อนจะจากกันไปถ้าหากเพื่อนๆมีข้อมูลเสริมเพิ่มเติมก็สามารถแชร์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ